ลอง test ดูนะครับ C minor คอร์ดเดียวนะครับ
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนหมอนมิน พลัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาอาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยข้าง สังสางพี่ก็จะลา สงสารสาลิกา ที่มาคำครวญคำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาลิกา เวลานี่ไร รังนอน ไม่ได้นอนเตียง ขอชายคาเพียงบางอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆ พี่ก็จะจรจำลา ต้องโบยบินโบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาลิกาพัก นอน
ครับเครื่องสภาพดีนะครับเกรด A มือสองนะครับอันนี้ลงเสียงลงจังหวะให้ครบหมดเลยนะครับ
ต้องโบยบิน โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตาให้สาริกาพัก นอน
นี่ก็เป็นจังหวะเพลงสาริกานะฮะในเครื่องของ Korg PA600 นะครับกับ snare ใบใหม่นะดังโจ๊ะๆเลยนะฮะ จากบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับลงให้เล่นกันเสียงดีมากครับ Korg นะฮะแน่นปึ๊กๆเลยนะฮะ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ชอบ Yamaha Korg Roland ก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0651125849 หรือจะ Line Nino 5849 นะครับ ID นะครับยินดีพร้อมให้บริการทุกระดับครับผมสวัสดีครับ